สวัสดีครับชาว DIY นะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับช่อง DIY Review และอ่า DIY Project นะ ก็เป็นเพจใหม่และช่องใหม่ด้วยนะ ตอนนี้ก็มาเห็นหน้าแอดกันสักทีนะครับผมก็ ตอนนี้แอดกำลังรอลูกค้าอยู่นะครับ พอดีแอดทำอาชีพอ่าขับรถรถตู้รับรับจ้างนะ ก็เป็นอาชีพหลักนะครับ นะก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เกี่ยวกับแนวทางของเพจ DIY Review นะ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีปัญหา กับ Facebook นะครับผม ซึ่งทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากแชร์อย่างเดียวนะ แชร์แล้วก็โพสต์เรื่องราวปกตินะ ก็ตอนนี้แนวทางของเพจก็คือ เกี่ยวกับคลิปเนื้อหาที่แอด ทำคลิปขึ้นมาอะไรพวกนี้ คลิปเกี่ยวกับ DIY อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะลงที่ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ชื่อ DIY Review นะครับผม ถ้าหากว่าใครเข้าไปรับชมในช่อง YouTube ก็ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ จะลง คลิปตัวหลัก ที่ทำขึ้นนี่ก็จะลงที่เพจ DIY Project ด้วย นะ ก็ ถ้ายังไงก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆเข้าไปกด ติดตามกดถูกใจที่ DIY Project นะครับ ซึ่งเพจ DIY Project เนี่ย แอดจะทำเป็นแบบนำเสนอเนื้อหา ของไอ้คลิปวิดีโอของแอดอย่างเดียวเลย จะไม่แชร์อะไรเข้ามาในเพจ อะไรอีกเลยนะ แล้วก็ไอ้เพจ DIY Review เนี่ย แอดจะ ลง เป็นแบบเนื้อหาคลิปแชร์อะไรจากที่ต่างๆที่ว่าเออมันน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ เพราะว่าประเด็นหลักคือมัน เพจ DIY Review เนี่ยไม่สามารถที่ที่ที่จะสร้างรายได้อะไรได้ นะ เพราะว่าโดนจำกัดโดนจำกัดไอ้ สิทธิ์บางอย่างในเพจไปนะ ซึ่งก็เป็นไอ้การผิดพลาดตอนที่เริ่มต้นสร้างเพจขึ้นมานะด้วยความไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เริ่มต้นใหม่นะสำหรับ DIY Project นะครับ ก็ชื่อชื่อเพจว่าใกล้เคียงกันนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเห็นว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้าไปชมในช่อง YouTube DIY Review ดูคลิปต่างๆในช่องแล้วก็มีติดโฆษณาอะไรขึ้นมานะ แอดอยากจะบอกว่าแอดไม่มีรายได้จากตรงนี้เลยนะครับผม สังเกตได้เลยคลิปแต่ละคลิปนี่จะยอดวิวนี่อยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนะครับผม ในขณะที่แอดสร้างไอ้ทำคลิปขึ้นมาเนี่ย แอดลงทุนทุกคลิปเลยนะ หลายบาทหลายพันอยู่ก็มี <laughs> ตอนนี้ยิ่งมีไอ้โปรเจกต์อะไรนะทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ ซึ่งงบงบลงทุนนี่เงินลงทุนนี่ก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับผม ก็น่าจะเป็นเงินสะสมเงินเก็บพยายามเก็บของแอดอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีรายได้จากช่อง YouTube เลยนะ มันก็เหมือนกับว่าเราไปขายของที่ตลาดอะ เราลงทุนของขายไปร้อยบาทใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็วางขายวางขายนะมันก็ต้องมีการเก็บค่า ไอ้ค่าค่าที่นะค่าที่พื้นที่ในตลาดที่เราไปวางขายนะ ซึ่งมันก็จะเก็บไปประมาณสัก แปดสิบบาท นะครับผมถ้าหากว่าเราขายได้ร้อยหนึ่งเขาเก็บไปแปดสิบบาท นะมันก็จะเหลือประมาณยี่สิบ <laughs> โอ้ยอยากจะเล่าอยากจะบอกให้ฟังว่า ตั้งแต่ทำช่อง YouTube มานะมีตั้งแต่มีรายได้จากช่อง YouTube มาสองปีนะ แอดเพิ่งได้เงิน สามพัน บาทเมื่อเดือนมีนาปีนี้เอง คิดดูดิ เออ ตอนเนี้ยเมื่อก่อนนี่ก็เออคาดหวังเออจะได้มีรายได้จากช่อง YouTube ไปเป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้แต่ว่าสาย ดี ไอ วาย ก็ต้องเข้าใจเนาะ ก็คือแบบ มันไม่ค่อยมีคนเข้าไปชมไม่ค่อยมีคนเข้าไปดูนะเดี๋ยวนี้ไอ แนวทางการรับชมของ อ่า ทุกคนในโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวนี้เทไปที่ TikTok หมดแล้ว แล้วก็ไม่แน่ YouTube นี่อาจจะเป็นรองเป็นรอง TikTok แล้วเดี๋ยวนี้ นะ ก็ยังคิดอยู่คิดเล่นๆนะเออ กูเปิดรับ รับบริจาคดีไหมว่าเหมือนช่องอะไรนะช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนี่ยเขาวางเลขบัญชีอะไรเออ ก็มีแฟนเพจแฟนช่องเขาก็โอนเข้าไปเป็นกำลังใจให้นะ เออก็อยากลองทำแบบนั้นนะเดี๋ยว ก็ก็ยังไม่กล้านะเพราะว่าเดี๋ยวก็เกิดดราม่าขึ้นมาอีกนะครับผม อ่ะถ้ายังไงแล้วก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะสำหรับเพจใหม่นะ ดี ไอ วาย Project แต่ก็อย่าอย่าลืมช่อง YouTube ด้วยนะ ดี ไอ วาย Review นะครับผมส่วนไอ้เพจ ดี ไอ วาย Review เนี่ยก็ยัง ดำเนินดำเนินเพจต่อไปนะ ก็เกี่ยวอาจจะเป็นเกี่ยวกับวางสินค้าของเพจนะครับผมแล้วก็แชร์เรื่องราวเรื่องน่ารู้ต่างๆจากภายนอกเข้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณนะที่อ่า รับฟังติดตามชมคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิประบายความในใจ <laughs> อ่ะนิดๆหน่อยๆครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ